ไปไหนคะ
แบตฉันก็จะหมดแหละ ไป บ้าน
แล้ววัวล่ะ
วัวยังไม่มา
แล้วทำไมถึงต้องเอาอาหารให้วัวก่อน
เพราะว่า ถ้าวัวมามันจะวุ่นวายในคอกมันจะเอาเข้าไปไม่ได้ มันจะแบบ อาหาร แบบ อาหารจะจะกินตอนนั้นเลย
หมวกนั้นนี่ หมวกเป็นคาวบอย
จะกินแบบ
คว่ำลงมาดิ คว่ำลงมา
อืม
มันยังไม่คว่ำ
ค่ะ สิบห้าค่ะ วันนี้วันที่สิบ สิบ อีกห้าวัน มาอีกแล้ว สงสัยต้องให้อาหารกินแล้วแหละอย่างเงี้ย อย่านะ นี่คือโลกกันฟันหมา
ใส่หมวกแล้วทำไมต้องกางร่ม
prop หมวกก็คือ prop ร่มอ่ะก็คือ prop เหมือนกัน ไม่ได้ตามนะ แค่เดินตาม เสียงลมมาเฉยๆ